สวัสดีครับผม Golf music shop นะครับวันนี้อยู่กับตู้ลำโพง Storm นะครับงานเกรดพรีเมียมกันเลยทีเดียวนะครับรุ่น AXS นะครับ หนึ่งสองเก้าเก้า จี นะครับตัวนี้ดอกซับวูฟเฟอร์นะครับอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับแล้วก็ดอกเสียงกลางนะครับอยู่ที่ สี่ นิ้วนะครับแล้วก็เสียงแหลมนะครับขนาด สาม นิ้วนะครับกำลังขับนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส แท้นะครับแล้วก็น้ำหนักตัวตู้ลำโพงนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า กิโลกรัมนะครับสามารถใช้ไฟนะครับสิบสอง โวลต์ได้นะครับตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับสิบสอง โวลต์นะครับแล้วก็ ความจุนะครับสิบสอง แอมป์นะครับก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับแล้วที่สำคัญตัวเนี้ยเสียงเบสเขาแน่นมากนะครับแล้วก็เสียงกลางนะครับคมชัดเสียงแหลมก็สดใสเลยทีเดียวนะครับแบรนด์ Storm สวยๆแบบนี้นะครับหน้ากากนะครับเป็นตะแกรงเหล็กนะครับแล้วก็มีโลโก้นะครับ Storm นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ Storm ด้านล่างนะครับ ดอกนะครับซับวูเฟอร์นะครับสิบสอง นิ้ววางอยู่ด้านล่างเสียงกลางสี่นิ้ววางอยู่ ทางซ้ายมือนะครับแล้วก็เสียงแหลมนะครับวางอยู่ทางด้านขวามืองานเกรดพรีเมียมแบบนี้นะครับเล่นทีเดียวจบนะครับราคา ตัวละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแถมฟรีไมโครโฟนสองตัวนะครับความถี่ใหม่ล่าสุดที่สำคัญ body เป็นโลหะมีหน้าจอแสดงผลพร้อมนะครับสวิตช์ปิดเปิดแล้วที่สำคัญตัวไมค์สามารถชาร์จได้นะฮะลูกค้าเห็นไหมฮะข้างล่างเขาจะมี Type C นะครับสำหรับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับชาร์จหนึ่งครั้งสามารถใช้งานได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับตัวไมโครโฟนนะครับมีทางด้านของหัวครอบนะครับแถมมาสองอันนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับเสียบปลั๊กไฟบ้านชาร์จได้เลยกันกิ้งสองอันนะครับแถมให้นะครับสายชาร์จตัวไมโครโฟนนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของรีโมทคอนโทรลนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้แถมไปให้นะครับสำหรับใส่ไมโครโฟนเดี๋ยวผมจะลองทดสอบระบบเสียงไมค์ให้ลูกค้าฟังนะครับเสียงดีมากนะครับมี reverb นะครับตัวนี้นะครับก็คุณภาพเสียงใสๆเลยสำหรับนักร้องมืออาชีพนะครับสามารถ นำไปเปิดหมวกนะครับอ่าหรือว่าร้องคาราโอเกะนะครับบ้านภูก็สามารถใช้ได้นะครับตามห้องคาราโอเกะที่ต้องการเปิดนะครับตัวเดียวเอาอยู่แน่นอนนะครับเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ทดสอบเช็ค one two three เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบ one two three หนึ่งสองสามสี่ เสียงใสมากนะครับเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ อ่าก็ประมาณนี้นะครับไมค์นี่ดีมากเลยนะฮะเสียงดูดเสียงได้ดีเลยห่างปากประมาณห้าเซนยังดูดเสียงใสแจ๋วนะครับแล้วก็ เห็นไหมฮะหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ช่อง ยู เอส บี ที เอฟ card นะครับปุ่ม control ต่างๆและตัวนี้ยังสามารถ twist นะครับสามารถใช้งานพร้อมกันสองตัวได้นะครับเป็นระบบเสียงสเตอริโอนะครับซ้ายขวา volume เร่งเบาตัวใหญ่แบบนี้นะครับปรับเสียงแหลมได้เสียงกลางเสียงเบสนะครับ volume ไมค์ก็จะมีแยกโซนมานะครับเขาจะตีกรอบมาเลยนะครับแบบนี้ volume เร่งเบานะครับปรับเสียงแหลมเสียงกลางเสียงเบสไมค์ได้นะครับมี Echo มี delay มี reverb นะครับแล้วก็ ท่านใดไปเปิดหมวกเล่น folk song เล่นได้ด้วยนะครับ มี volume กีตาร์นะครับ แล้วก็ช่องกีตาร์แยกมาให้นะครับ สามารถเพิ่มไมโครโฟนได้ สอง ช่องนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็แจ้งสถานะแบตเตอรี่ on นะครับ เป็นไฟสีแดงตัวนี้นะครับ แล้วก็ full นะครับ คือเต็มคือช่องนี้นะครับ ตัวนี้สวิตช์สองทางนะครับ ใช้ไฟแบตและใช้ไฟบ้านนะครับ ท่านใดที่ไปในที่ที่ไม่มีไฟสามารถจ้ำไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ของแบตเตอรี่รถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ เพิ่มได้นะครับ ถ้าในที่ที่ไม่มีไฟนะครับ กรณีเราไปแล้วแบตหมดนะครับ สามารถจ้ำนะครับ บวกลบนะครับ ต่อให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ช่องชาร์จไฟบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้หูจับนะครับ นี่สามารถจับลากได้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วดูงานนะฮะสวยมากนะครับ ตั้งในบ้านนี่แบบเป็นเฟอร์นิเจอร์ตัวหนึ่งเลยนะครับลำโพงตัวนี้นะครับ งานพรีเมียมมากนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาลำโพงบลูทูธนะครับ ที่คุณภาพดีจริง ๆ นะครับ สามารถจัดไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีรับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ พร้อมใบรับประกันไปให้นะครับ ตัวนี้นะครับ หูจับลากนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้นี่ สามารถดึงขึ้นได้แบบนี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถโทรติดต่อผมโดยตรงได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หก ทุกท่านได้ของตรงปกแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมาโชว์ความสวยงามประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
ให้มองปัญหาเป็นเรื่องท้าทายค้นคว้าความหมายมุ่งหน้าเผชิญ ทุกสิ่งใช่เรื่องบังเอิญคือทางเดินชีวิต
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทุกครั้งก็ผ่านมา ก็เหมือนกับน้ำตา เดี๋ยวมันก็หยุดไหล
เสียใจเป็นธรรมดา เมื่อสิ่งที่คาดหวังมันพลาดพลั้งไป ไม่ได้เป็นดังใจ ทุกอย่างที่ปรารถนา
ล้มได้ก็ลุกได้แล้วก็